คลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำตัวเชือก Tree Strap นะครับ หรือ เรียกง่ายๆภาษาไทยก็คือเชือกผูกเปกับต้นไม้นะครับผม รูปแบบหลักๆเนี่ยที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้จะมีอยู่ หลักๆเลยคือ 3 รูปแบบที่เห็นกันทั่วไปนะครับผม รูปแบบแรกก็คือเชือกแบนธรรมดา นะครับผม เราจะนิยมใช้เป็นเชือกแบนมากกว่านะครับในการผูกเป นะครับผม เพราะว่า หลักๆเลยเนี่ยเชือกแบนเนี่ย จะช่วยรักษาต้นไม้ เปลือกไม้ไม่รัดท่อน้ำเลี้ยงของต้นไม้นะครับผม ถ้าเกิดเราใช้เชือกกลมเนี่ยน้ำหนัก เวลาเราลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะไป รัดกับเปลือกไม้ ต้นไม้บางต้นเนี่ยตัวท่อน้ำเลี้ยงเขาจะอยู่ที่ผิวนะครับผมทำให้เกิดความเสียหายยืนต้นตายได้นะครับในพืชบางชนิด นะครับผม แล้วก็แบบที่2เนี่ยจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าแบบ Daisy Chain หรือว่าเป็นแบบลูกโซ่นะครับผม ก็คือเวลากางปุ๊บมันจะเป็นข้อเหมือนลูกโซ่ เป็นห่วงๆเป็นห่วงๆแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถเอา carabiner เกี่ยวได้เลยนะครับผม แล้วก็แบบที่3คือแบบ Whoopie Sling Whoopie Sling เนี่ย จะมีเชือกอยู่2ส่วนก็คือเป็นเชือกส่วนที่เป็นเชือกแบนนะครับผม แล้วก็เชือกกลม เชือกแบนเนี่ยจะเป็นส่วนที่เรารัดกับต้นไม้นะครับผม ส่วนเชือกกลมเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเกี่ยวกับเป แล้วก็เป็นส่วนที่ใช้ปรับระยะ นะครับผม ในทั้ง3แบบเนี่ยเราเรียงตามลำดับการใช้งานแล้วกันว่าแบบไหนคือใช้งานง่ายและสะดวกที่สุด แบบที่ใช้งานง่ายและสะดวกที่สุดเนี่ยก็คือเป็นแบบลูกโซ่นะครับ คือเราคล้องเกี่ยว กับต้นไม้ปุ๊บแล้วก็เอา carabiner มาเกี่ยว ตามข้อเราก็ใช้งานได้เลย ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือ รองลงมานะครับ แบบที่2ก็คือเป็นเชือกแบบทั่วไปปกตินะครับผม จะมัดกับ carabiner มัดกับเชือกหัวเป หรือ จะใช้เงื่อนที่เรียกว่า Marline Spike Hitch ในการเกี่ยว กับ carabiner หัวเปนะครับผม อันนี้ก็ เราอยากจะเกี่ยว เราอยากจะ เกี่ยวกับหัวเปตรงไหนก็สามารถผูกเงื่อนมัดได้เลย ต่อมาคือแบบสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นแบบ Whoopie Sling นะครับผม Whoopie Sling เนี่ย ก็จะมีส่วนที่ เชือกแบนที่คล้องกับต้นไม้ แล้วก็ส่วนเชือกกลมที่ปรับได้นะครับผม อันนี้ถ้าเกิดคนใช้งานบางคนอาจจะเจอ จะมีปัญหาเรื่อง ระยะของต้นไม้หรือ ต้นไม้ที่เราไปเจอต้นไม้ที่ต้นเล็ก อาจจะต้องมีการพันส่วน webbing เนี่ยครับผมเพิ่มรอบในการพันแต่ถ้าเกิดคน เรียนรู้พื้นฐานการใช้งานเนี่ย ก็ เราไม่จำเป็นต้องไป เพิ่มรอบในการพันก็ได้นะครับผมมันจะมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ เดี๋ยวจะสาธิตการใช้งานเชือกทั้ง3แบบนี้ให้นะครับผมว่า เชือกทั้ง3แบบเนี่ย มีลักษณะการใช้งานยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเชือกแต่ละแบบให้ดูนะครับผมเริ่มจากแบบแรกเลยคือเชือกแบบธรรมดาเลย นะครับผม เชือกแบบแรกเนี่ยถ้าเกิดอันนี้ผมเย็บห่วงไว้อยู่แล้วแต่สมมุติถ้าเกิดใครไม่มีห่วงหรือไงเงี้ยเราก็พันเชือกนะครับ แล้วก็ มัด ห่วงง่ายๆเลยครับปกติสร้างเป็นห่วงเชือกได้เลย เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีห่วงปุ๊บเราก็ไปคล้องกับต้นไม้นะครับ คล้องกับต้นไม้แบบนี้เราก็ เอาปลายเชือก ร้อยใส่ห่วง ปลายเชือกร้อยใส่ห่วง แล้วเวลารัดกับต้นไม้ก็รัด อย่างนี้นะครับผมเราจะพยายามรัดกับต้นไม้ตรงนี้ให้แน่นตั้งแต่ทีแรกนะครับผม เราไม่ควรจะแบบรัดแบบหลวมๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารัดแบบหลวมๆเนี่ยเวลาเราลงนอนในเปล เชือกมันจะรูด ปื๊ดกว่าจะรูดเพื่อให้มันรัดตัวให้แน่นมันจะไปทำร้ายผิวต้นไม้นะครับผมวิธีการใช้เนี่ยเราควรจะรัดให้แน่นตั้งแต่แรก นะครับผม แล้วก็เชือกพวกนี้ควรจะเป็นเชือกแบนไม่ควรจะเป็นเชือกกลมที่เป็นเส้นเล็กๆเพราะว่าต้นไม้บางประเภทเนี่ย น้ำเลี้ยงท่อน้ำเลี้ยงเขาจะอยู่ที่ผิวถ้าเราไปรัด กับผิวต้นไม้เนี่ยมันทำให้ตัวต้นไม้เขาเกิดความเสียหายได้บางต้นถึงกับยืนต้นตายได้เลยนะครับจากการที่ ท่อน้ำเลี้ยงเสียหาย ต่อไปวิธีการผูกเงื่อนละ เงื่อนที่ใช้กับ เชือกประเภทนี้เชือกแบบเชือกธรรมดาเนี่ย เบสิกสุดๆใช้เชือกอะไรก็ได้นะครับ ก็คือใช้เงื่อน Marline Spike Hitch นะครับผมสมมุติว่าผมต้องการจะเอา carabiner เกี่ยวตรงจุดนี้นะครับผมตรงจุดนี้ ผมก็จะพัน เป็นเลข4ขึ้นมาพันขึ้นมารอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็พับขึ้นรอบหนึ่งเราก็จะเห็นเส้นตรงกลาง สมมติผมต้องการเอา carabiner เกี่ยวตรงนี้ เกี่ยวตรงจุดนี้นะครับ เกี่ยวตรงจุดนี้ปุ๊บ ผมจะไม่ให้ มันตัว carabiner เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ผิดจากจุดที่เราต้องการผมจะ คาไว้แล้วก็ดึงเส้นล่าง ให้มันรัด เห็นไหมครับเราก็จะได้จุดที่เรา mark ไว้ โดยที่มันไม่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแต่ถ้าเกิดเราไปดึงเส้นบนเนี่ยจุดที่เราคล้องเนี่ยมันจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผมเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับผม ส่วนวิธีการปลดออกอ่ะให้เราหย่อน ตัว carabiner ไว้แล้วก็ สังเกตเชือกเส้นบนให้เราดึงหรือว่าใช้นิ้วสะกิดเชือกเส้นบน ก็จะหลุดง่ายๆอันนี้คือลักษณะการใช้งานเชือกแบบแรกที่เป็นเชือกแบบธรรมดา basic สุดๆนะครับผม เชือกแบบต่อมานะครับก็คือเป็นเชือก เขาเรียกว่า ตัว Daisy Chain หรือ ลูกโซ่นะครับผมเพราะว่าจะมีช่องๆเป็นข้อๆไว้สำหรับเกี่ยว carabiner ได้เลย เชือกลักษณะนี้จะเป็นเชือกที่ใช้งาน ได้สะดวกที่สุดนะครับผม เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งาน ให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้น ปกติเนี่ย เชือกตัวนี้นะครับผมเราสามารถ เวลาเรารัดกับต้นไม้เนี่ยเราสามารถเอาปลายเชือกเนี่ย มาคล้อง ได้เลยคล้องที่รูเนี่ยเพื่อให้รัดกับต้นไม้ได้เลยหรืออีกอย่างหนึ่งเราจะใช้ตัวนี้เขาเรียกว่า Evolute หรือ Carabiner ก็ได้นะครับผม เพื่อ มาไว้สำหรับคล้อง ตอนเราเอาเชือกเนี่ยคล้องกับต้นไม้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ทั้งสองแบบเลยแล้วกัน ตามนี้ครับ ไอแบบแรกเนี่ย ก็คือการคล้องเชือก ผ่านรูนะครับ ก็จะเหมือนแบบเชือกปกติทั่วไปเนี่ย เวลาเราคล้องเนี่ย ก็คล้องผ่านรูได้เลย นะครับผม ผมสาธิตให้ดูแค่นี้แล้วกันแล้วเราก็ดึงปลายเชือกคล้อง นะครับผมก็จะรัดแน่น กับอีกแบบนึงเนี่ย เราจะใช้ ตัว carabiner ช่วย นะครับผมสมมุติเราใช้ carabiner ปุ๊บ เราใช้ carabiner ช่วยเกี่ยว แบบนี้จะดีกว่าการที่เรา คล้อง ผ่านรูยังไงก็คืออย่างเงี้ยมันจะช่วย save เชือกนะครับผมเชือกเนี่ย ทำมาจากวัสดุเดียวกันความแข็งแรงเท่าๆกันเวลาเราลงนอนเนี่ยเชือกเกิดสันแข็ง นะครับผมขึ้นมาเวลาเราขยับตัวเชือกมีการขยับเชือกเนื่องจากความแข็งแรงพอๆกัน มันเสียดสีกันนะครับผมทำให้ค่อยๆเกิด การสึกหรอ นะครับผม ทำให้เชือกตัวนี้เสียหายได้ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเราใช้ตัว carabiner เพื่อมาเห็นไหมครับมันจะลดการเสียดสีของเชือก นะครับผมกับอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็คือการใช้ Evolute Evolute ก็เหมือนกันก็คือช่วยลดความเสียหายได้เหมือนกัน วิธีใช้ Evolute เนี่ย เราจะ ใช้เวลาเราคล้องเนี่ยปุ๊บ เราจะใช้ตัวส่วนปมเนี่ย พับลงด้านล่างนะครับแล้วค่อยขึ้นมา ขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาผ่านรูจะใช้เหมือน carabiner ครับแค่นี้ก็ล็อกกันละ แล้วเราก็ล็อกให้แน่น นะฮะปมเนี่ยต้องอยู่ด้านนอกนะครับอย่าอยู่ด้านในเพราะอยู่ด้านในปุ๊บพอเราน้ำหนักตัวเราดันเนี่ย มันจะดันปมออกทำให้ มันหลุดจากล็อกได้นะฮะแล้วก็วิธีใช้เชือกนี้ที่บอกว่าง่ายคือ พอเราใช้งานปุ๊บเนี่ย เราเอาเชือกหัวเปเอา carabiner เนี่ย เกี่ยวได้เลย นะครับ Daisy Chain จะมีอยู่2แบบ นะครับผมเป็นแบบที่ มีตัวข้อเนี่ยตลอดทั้งเส้นเชือก กับอีกแบบหนึ่งคือ จะมีตัวข้อเนี่ย แค่ครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเป็นเชือกจีนอาจจะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็ ตัวช่องตรงเนี้ยจะห่าง นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นเชือก รูปแบบเนี้ย ที่ ต่างออกมาก็คือข้อมันจะสั้นลงแล้วก็จะเป็นช่องตลอดทั้งแนวอันนี้ก็จะใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเชือกแบบ Loopy Sling นะครับ แบบ Loopy Sling เนี่ยก็จะมีเชือกอยู่2ส่วนคือเชือกแบนกับเชือกกลมนะครับผม เชือก แบนเนี่ยไว้สำหรับรัดกับต้นไม้เชือกกลมก็สำหรับไว้สำหรับปรับระยะนะครับผม วิธีการใช้งานเนี่ยของผมเนี่ย จะใช้ Evolute ม้วนติดไว้เพื่อลดความเสียหายเวลาเชือกเสียดสีกันนะครับผม ใช้ carabiner หรือว่าจะถ้าเกิดใครไม่มีก็ร้อยผ่านรูก็ได้ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมก็คือ Evolute ก็คือ ให้ ร้อยปมคว่ำลงไปโผล่ ที่รูนะครับ ก็จะรัดอย่างนี้นะ เชือกส่วนที่รัดกับต้นไม้เนี่ยที่เป็นเชือกแบนเนี่ย กับส่วนเชือก กลมเนี่ยเป็นเชือกที่สามารถปรับระยะได้นะครับผม เดี๋ยว อย่างแรกเลย ผมจะ ทำให้ สาธิตแบบให้รู้ถึง ปัญหาการใช้งานเลยของเชือกตัวนี้นะครับที่คนที่ใช้เชือกตัวนี้หลายๆคนอาจจะต้องเจอ จะสังเกตว่า เชือกแบนน่ะมันจะค่อนข้างยาว ถ้าเกิดเราได้ระยะต้นไม้ที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยเราจะไปเกี่ยวกับเชือกกลมเพื่อปรับระยะไม่ได้ นะครับผม วิธีแก้สำหรับ คนที่เจอปัญหานี้หลายๆคนก็จะพันส่วนเชือกแบนเนี่ย หลายๆรอบ พันกับต้นไม้หลายๆรอบก่อนที่จะมาล็อกเพื่อลดระยะให้ส่วนเชือกกลมเนี่ยที่ปรับได้เนี่ย สามารถใช้งานได้ นะครับผมแต่วิธี basic ที่สุดเนี่ยก็คือการใช้เงื่อน Marline Spike Hitch สมมุติเราอยากจะผูกตรงนี้ เราก็ทำ Marline Spike Hitch แล้วก็เอา carabiner มาเกี่ยว เพื่อให้ใช้งานได้เลย นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปใช้ส่วนเชือกกลมที่มันปรับได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ปัญหา นะครับผม พอดีในรูปแบบนี้เนี่ย เราติดปัญหานี้ หรือถ้าเกิดเรามี carabiner นะครับ ผมแก้ปัญหาง่ายๆจะได้สาธิตได้นะครับ ก็คือผม มัดปมเชือกมาไว้ก่อนแล้วก็เอา carabiner เกี่ยว เพื่อใช้ ย่นระยะมันจะได้สาธิตวิธีการใช้งานได้ง่ายๆนะครับผม ผมว่าเกี่ยวเลย เกี่ยวรัดกับต้นไม้ นี่ก็คือเป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง นะครับผม แล้วก็ ส่วน ต่อมาก็คือวิธีการใช้ส่วน whoopie ละ ส่วนที่ ปรับล็อกได้เนี่ย นะครับผม ของตัวเชือกเนี้ยตัวเชือกแบบ whoopie sling อ่ะ ส่วนเชือกกลมเนี่ยเขาเรียกว่า whoopie ส่วนที่ล็อกเกี่ยว นะครับผมเวลาเราใช้งานปุ๊บสมมุติเราเอา carabiner หัวเปมาเกี่ยวปุ๊บ เราสามารถปรับระยะสั้นยาว นะครับผมวิธีการปรับสมมติปรับให้สั้นลงนะครับผมก็จะดึงปลายเชือกเนี่ยดึงเข้ามาเลย แล้วก็ลูดขึ้นนิดนึง เพื่อให้เชือกด้านนอก ไปรัดเชือกด้านในเกิดการล็อกตัวทำให้ไม่ขยับ นะครับผมส่วนวิธีการปลดให้ยาวนะครับผมให้เรา แบ่งเชือกไว้นะครับเป็นสองฝั่งแล้วก็เอามือคั่นไว้ นะครับผมแล้วก็ค่อยๆ ดึงเชือกส่วนที่อยู่ด้านในออกมา อันนี้ก็คือการปลดเชือกออก นะครับผมอันนี้เราจะปลดเชือกสั้น ปั๊บ แล้วก็ ใช้งานเอาเชือกหัวเปเกี่ยวได้เลยนะครับผม แล้วอันนี้เราจะมาบอกปัญหาอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้งานเชือก whoopie sling ที่ต้องเจออีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจากตัวส่วนที่ webbing แล้วก็คือส่วนที่เป็น whoopie เนี่ยนะครับ ส่วน whoopie เนี่ยเขาจะมี2ส่วนก็คือส่วนที่เป็น fix loop กับส่วนที่ตัวล็อกของ whoopie นะครับถ้าเกิด เราจะสังเกตได้ง่ายๆว่าเราจะต้องมีระยะ ให้สำหรับส่วนนี้ไปฟรีๆประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ20-25 เซนนะครับผมหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าเกิดเราจะมาคล้องเกี่ยว เอา carabiner มาคล้องเกี่ยวตรงจุดนี้เราอาจจะทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องเผื่อระยะไว้ให้ตัว fix loop กับตัวส่วนล็อกนี้ด้วย ถ้าเกิดเราเจอระยะต้นไม้ แคบๆนะครับผมไม่กว้างพอไม่เหมาะสมกับตัวเปเนี่ยเราต้องผูก carabiner ตรงเนี้ย เราอาจจะทำได้ยากขึ้นทำได้ยากก็คือมีวิธีการแก้ปัญหาคือใช้ Marline Spike Hitch นะครับผมเงื่อนนี้ยังไงก็ต้องรู้นะครับสำหรับตัวเชือกผูกเปเนี่ยเกี่ยวแทนไปเลยนะครับผมไม่ต้องสนครับเพราะว่าเราเหมือนแก้ปัญหาการใช้งานหน้างาน หรือถ้าเกิด เราพันแล้ว เราสามารถปรับระยะได้ก็คือเรามัดปมตรงนี้แล้วก็ carabiner เกี่ยวใช้ห่วงตรงนี้ เกี่ยวแทนได้เลยไม่ต้องไปสนใจส่วนที่เป็น boopy เราอย่าไปยึดติดว่าจะต้องใช้ส่วนยุ boopy เนี่ยเป็นส่วนที่ เกี่ยวกับเชือกหัวเปอย่างเดียวนะครับผม เราใช้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะงานเฉพาะหน้านะครับผมก็คือ เรียนรู้ไว้ก็คือ การมัด ปมช่วยเพื่อลดระยะเชือกการใช้ Marline Spike Hitch นะครับผมในการช่วยเพื่อให้เราแก้ปัญหาการใช้งานเฉพาะหน้าได้นะครับผม อันนี้ก็คือหลักๆของการใช้งานของเชือกแบบ Boopy Sling ครับผม